มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะ ทุกคนหลายคนยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่ามีเชือกเส้นรองเท้าที่อยู่ด้านหลังรองเท้าของเรานั้น มีไว้ทำอะไรกัน วันนี้เราจะพาไปดูประโยชน์ของหูส้นรองเท้าที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน เอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หนึ่ง ช่วยให้ใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณใส่รองเท้าคุณสามารถสอดนิ้ว และค่อยๆดึงสายรัดด้านหลัง เพื่อให้สอดส้นเท้าของเราเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะคะ การกระทำนี้ช่วยให้สวมรองเท้าได้ง่ายโดยไม่ต้องยืดและทำให้เสียรูปทรงค่ะ สอง ตากรองเท้าให้แห้ง โดยปกติเชื่อว่าบางคนมักจะทำให้รองเท้าของเราแห้งโดยการวางในแนวตั้งนะคะ เพื่อให้น้ำในรองเท้าระบายออกไป อย่างไรก็ตามนะคะ หากสวมรองเท้าผ้าใบ และเชือกที่ผูกด้านหลังคุณก็สามารถใช้มันเพื่อแขวนให้รองเท้าแห้งได้ค่ะ ซึ่งนอกจากจะตากให้ช่วยให้แห้งเร็วแล้วยังรักษารูปทรงของรองเท้าของเราอีกด้วยค่ะ สาม ผูกเชือกรองเท้าให้พอดีกับเท้าของคุณ หากว่ารองเท้าหลวมนิดหน่อยก็สามารถดึงเชือกไปด้านหลัง แล้วก็ร้อยเข้ากับหูส้นรองเท้าได้นะคะ หากสังเกตจะพบว่าคนที่มีนิสัยชอบวิ่งมักจะผูกรองเท้าผูกเชือกรองเท้าแบบนี้ค่ะ เพื่อให้รองเท้านั้นแข็งแรงกระชับและโอบรัดเท้าได้ดีมากขึ้น วิ่งสบายมากขึ้นด้วย ในอีกกรณีแบรนด์ของรองเท้ากีฬามักทำเชือกผูกรองเท้าที่ยาวมากๆ มาให้ลูกค้าผูกได้ตามความชอบ แต่หากเชือกยาวเกินไปสามารถร้อยสายเข้าไปในรูเล็กๆ เพื่อช่วยลดความยาวของเชือกแล้วก็ป้องกันการสะดุดหรือว่าพันกันค่ะ สี่ สะดวกและง่ายต่อการยกเมื่อบังเอิญทำรองเท้าเปียกในวันที่ฝนตกหรือว่าบนชายหาดหรือว่ากรณีรองเท้าเปื้อนสิ่งต่างๆ จนสวมใส่ไม่ได้เวลานั้นก็สามารถหยิบหิ้วบริเวณหูส้นรองเท้านี้ได้นะคะ หรืออาจใช้เชือกของรองเท้า ร้อยหูส้นรองเท้าสองข้างไว้ด้วยกัน แล้วก็หิ้วด้วยมือเดียวได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ